เมื่อกวางวันปิยะมาลงของที่สำนักอาจารย์ตั๊ก
อาจารย์วันนี้จะมาลงของค่ะ
ไม่ต้องไปลงของหรอกมันลงน้ำกับอาจารย์ดีกว่า
แหมอาจารย์ทะลึ่งปะเนี่ยลงน้ำอะไรอะคะ
น้ำมนต์จ้ะลูก
หนูก็นึกว่าลงน้ำในอ่างซะอีกไม่งั้นหนูจะลงด้วยอะค่ะ
นุ้ยเอ้ยฝากไปตีฟองให้อาจารย์หน่อยไป
จะชอบ
บ้าหรือไง ฟังอาจารย์นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าลืมตา
ค่ะ
อย่าร้อง
ไอ้ประธานหมู่บ้านบ้ากามกูจะไม่ออกมึงจะทำไมกูจะไม่ออก
ประธานหมู่บ้านบ้ากาม กูเสียหมดแล้ว
และพบกับแก๊งสาวงามออกงานดินเนอร์
ผมว่าสองคนแรกตัวท็อปอีตัวนั้นน่าไปทิ้งฮะ
ไม่ใช่ปลาหมอคางดำ
เพื่อนฉันเนี่ยระดับมิสเลยนะจ๊ะ
อ๋อมิสยูนิเวิร์ส
มิจฉาชีพมิจฉาชีพ
ถ้าเกิดว่าคุณนะฮะอยากออกไปเที่ยวไหนบอกกับผมได้เลย
ค่ะ
คุยเร็วๆเขาไอ้โต๊ะนั้นจะเมาแล้ว
พ่อต่อยมวยฮะ
วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 15 จากงานเลี้ยงเปลี่ยนเป็นงานเละ
สวยงามมากครับ ผมเป็นผู้ที่โดดเด่นมากเลยครับวันนี้ มากเลยคืนนี้ เร็ว
หนูกลัวแล้วหนูกลัวแล้ว